ชีวิตคนไทยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ อย่าเสี่ยงชีวิตกับคนที่ทำไม่เป็นและไม่เคยทำค่ะ
เราไม่ได้กำลังเลือกฝ่ายค้านนะครับเรากำลังเลือกรัฐบาล
ทำไมเราต้องแลนสไลด์ เรารู้ว่าวันนี้ศัตรูของเราคือใคร ศัตรูของเราคือ สว สองร้อยห้าสิบ คนที่อยู่ในสภาอยู่ในตอนนี้เป็นพรรคสวขนาดใหญ่ ถ้าหากเราไม่ได้แลนสไลด์แล้วนั่นหมายถึงเขาจะมีอำนาจในการต่อรองและเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงสวและรวมกับคนที่ได้สสแค่ประมาณพรรคละ ยี่สิบห้า เสียงอะอย่างเช่นพรรคของจุดจุดจุดนะตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากฝั่งอำนาจเดิมอีก
ถ้าลงคะแนนด้วยวิธีคิดว่าเลือกกันตามสบายใจยังไงฝ่ายประชาธิปไตยก็ชนะแน่ๆและจะได้มาทำงานร่วมกันในสภาปัญหาคือมันอาจจะมาไม่ถึงสภามันอาจจะพากันแพ้ตั้งแต่ในเขตเลือกตั้งคือต้องยอมรับว่าสังคมไทยฐานคะแนนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ยังเป็นกลุ่มก้อนไม่ใช่น้อยจำนวนไม่มากครับที่ข้ามฝั่งมาโหวตให้กับฝ่ายประชาธิปไตยดังนั้นถ้าหากฝ่ายประชาธิปไตยแบ่งคะแนนคะแนนมากที่สุดในแต่ละเขตมันอาจจะไปปรากฏที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็เป็นไปได้
ปี หกสอง เราเห็นแล้วว่าอะไรคือปัญหาทำพรอพากันดาที่บอกว่าเลือกไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังดังนั้นประชาชนอยากให้เกิดการเลือกตั้งก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะการเลือกที่ขาดยุทธศาสตร์มันทำให้รัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจกลับมาอีก
ถ้าไม่มีพรรคไหนพรรคเดียวได้เกินครึ่งสวจะถูกส่งสัญญาณให้กลับมาโหวตพรรคร่วมรัฐบาลเดิมแน่ๆทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังมีเกมให้ใบเหลืองใบแดงมันยังมีเกมประกาศผลการเลือกตั้งล่าช้าประกาศรับรองสสล่าช้าสิ่งเหล่านี้ยิ่งได้มากยิ่งสามารถที่จะรับมือได้
ถ้าเลือกแบบไม่มียุทธศาสตร์เราจะได้สามปอกลับมาเราจะไม่ทนอีกแล้วค่ะ
ไม่ต้องลุ้นว่าจะจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยได้หรือไม่เลือกแบบไม่ต้องลุ้นคุณคุณก็ต้องกาพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์การตัดสินใจเลือกพรรคเพื่อไทยคราวนี้มันเป็นการต่อยอดจากพรรคซึ่งได้ที่หนึ่งแน่ๆให้ชนะขาดและถ้าเพื่อไทยเกินครึ่งจะมีรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแน่นอนไม่มีการจับมือกับฝ่ายเผด็จการไม่มีการร่วมรัฐบาลกับฝ่ายตรงข้ามนี่คือคำยืนยันที่พรรคเพื่อไทยพูดมาตลอด
พรรคเพื่อไทยเราโดนกระทำมาหลายครั้งต่อหลายครั้งเรามีประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าถ้าหากว่าเราเดินไปทางนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปต่อในลำดับต่อไปยังไงได้บ้าง
เลือกตั้งคราวนี้นอกจากเลือกเพื่อเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเลือกเพื่อตัดวงจรเผด็จการแล้วมันยังเป็นการเลือกรัฐบาลมาแก้ปัญหาด้วยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวที่เป็นรัฐบาลและได้รับการยอมรับเรื่องนโยบายได้รับการยอมรับเรื่องของการแก้ปัญหามีผลงานชัดเจนเป็นรูปธรรมเราไม่ได้กำลังเลือกฝ่ายค้านนะครับเรากำลังเลือกรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาซึ่งประชาชนประสบอยู่จริงๆตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา รัฐบาลพรรคเพื่อไทยประสบความสำเร็จมาตลอดในอดีต และจะประสบความสำเร็จอีกครั้งแน่นอน
ชีวิตคนไทยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ อย่าเสี่ยงชีวิตกับคนที่ทำไม่เป็นและไม่เคยทำค่ะ
กาเพื่อไทยประเทศไทยเปลี่ยนทันที
เลือกพรรคเพื่อไทย ประเทศไทยเปลี่ยนทันทีค่ะ